สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะพบกับรายการสุขสาธารณะนะคะ ซึ่งจะพบกันทาง เฟซบุ๊ก ของกรมสนับสนุนบริการสุขภาพค่ะ พบกันทุกวันจันทร์นะคะ เวลาโดยประมาณก็คือ สิบเอ็ดนาฬิกาค่ะ ผักและผลไม้นะคะ เป็นหนึ่งในอาหารหลักห้าหมู่ที่มีประโยชน์และจำเป็นค่ะ ยิ่งหากบริโภคได้อย่างน้อยวันละ สี่ร้อย กรัมนะคะ ก็จะยิ่งช่วยลดความเสี่ยงของโรคไม่ติดต่อเรื้อรังหรือ เอ็น ซี ดี และเพื่อความแข็งแรงในการต่อสู้กับเชื้อโรคในสถานการณ์โควิด สิบเก้า ด้วยนะคะ โดยมีคำแนะนำง่ายๆดังนี้ค่ะ กินผักผลไม้แบบไหนปลอดภัยโควิด สิบเก้า ล้างก่อนเก็บทันที เลือกเมนูปรุงสุกด้วยความร้อน เลี่ยงการดื่มน้ำผลไม้สดที่ไม่ได้คั้นเอง กินผักผลไม้หลายชนิดเพิ่มสารต่อต้านอนุมูลอิสระ พิเศษผักทุกมื้อ หรือบอกตอนสั่งอาหาร ล้างผักเคียงก่อนกินเสมอ ผักและผลไม้ใส่กล่องไปกินที่ทำงาน กินผลไม้เปลือกหนา เลี่ยงการสัมผัสกับเชื้อโรค กินผักผลไม้ที่ล้างสะอาด ลดสารปนเปื้อนและเชื้อไวรัส การกินผักและผลไม้อย่างน้อย สี่ร้อย กรัมต่อวัน และล้างให้สะอาดก่อนกิน จะสร้างภูมิคุ้มกันโควิด สิบเก้า ได้ การบริโภคผักและผลไม้เป็นสิ่งจำเป็นค่ะ เพราะได้ทั้งความสดชื่น และยังช่วยเติมคุณค่าทางโภชนาการที่ดีต่อร่างกายนะคะ เพียงแค่เลือกผักที่ใช่นะคะ ผลไม้ที่ชอบอย่างน้อยวันละ สี่ร้อย กรัม และยกกาดสูงเสมอด้วยการล้างทำความสะอาดให้ดีค่ะ ก็จะช่วยห่างไกลจากโควิด สิบเก้า ได้นะคะ สำหรับวันนี้ดิฉันสุธิกาศรีประภาและทีมงานขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ